สวัสดีครับ ตอนนี้ เราเพิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้ โอ้โห เกลียดหน้าเพื่อนกี่เปอร์เซ็นต์ไปดูกันเกลียดการสอบกี่เปอร์เซ็นต์ไปดูกันเว้ย เราจะมาหาคำตอบกัน ดูเลขข้างบนไว้ นี่ดูเลขตรงนี้เอ๊ะเจ็บ เอาไหมเราจะไปถึง 1,000 ให้ได้ย่า ย่า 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 สวัสดี ไปถึง 1,000 ให้ได้ ดังทุกคนได้เล่น ย่าผมไม่ดังหรอก ย่าย่า ย่าย่าย่า ย่า ย่าย่า ย่า ย่าย่า ย่า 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 ย่าไปกันต่อย่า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  ย่า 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 เกลียดมัน 715% ไม่นะ ไม่ฉันต้องการ
มัดไหมอะชาติยากภาคบ่ติด
100% ไม่
สายปลั๊กมันเอาไปเลย
ฮะ
มัดไหม
เอาหัวปลั๊ก
สาย เอาหัวปลั๊กมันอยู่ เดี๋ยวเอาชาร์จของหนาวคือมันเข้าอยู่
สวัสดีครับคุณผู้หญิง กลับมา
สายเขียวนะ
ไปตรง สายเขียวนะ นี่ครับ โอ้ เล่นต่อเล่นต่อ เก็บมัน 1,000% เอาหา ชั่วโมงนี้ได้ นี่เราทำคลิป Free Fire อีกครั้งหนึง เราต้องผ่านอุปสรรคนี้ ควาย เอาใหม่นะครับ จุด จุด ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้อยากไลฟ์สดอะแต่ไม่อยากไลฟ์สดเท่าไหร่ ผู้ติดตามยังไม่ถึง100อ่ะไอ้ผู้ติดตามยังไม่ถึง20ถึง20แล้วสามารถไลฟ์สดได้ เอา เราเล่น2 นิ้วนะ อะไรนะนี่ อยากเปิดหน้า เดี๋ยวเปิดอาหาร นี่เดินหน้านะ ให้เกียรติเปิดหน้าตั้งแต่เปิดหน้า ไปต่อ ไปมองหน้าผมก็ได้มองเกมก็ได้ แล้วแต่คุณ นี่ เออโอ้ ไงดีวะ เออ ไปลองคนดูได้ ตรงนี้ดีกว่า เออแล้วผมไว้ให้ไหน เดี๋ยว โอ้ยมัน ง่ายๆนะ แต่จะไม่ได้นะไม่สองนิ้วไง นั่นไง สองนิ้วเท่านั้นนะครับ โอ้ หัวใจ อะไรวะเนี่ย อะไรวะนี่ เล่นไปเล่นมาได้อ่างเปาอ้าว อะไรนี้ อ่างเปาสันขุงนั่นเหรอ กว่าจะได้นะ ยากเลย เราจะไปดู Snake on Perch กันนะครับ มี spoil นิดนึงนะ เรา spoil อย่างเดียว มีผู้เสียงนะจะมา spoil จะมา spoil โดราเอมอน1 ชั่วโมงเต็มตั้งแต่9 ปีที่แล้วมาดูกัน มันเริ่ม lag กันนะ มันเริ่ม lag แล้วมันเริ่ม lag แล้ว ไม่ใช่ใช่ไหม สวัสดียามเช้า ทำไมวันนี้ฝนตกล่ะ
ติดตามหนังใหม่ได้ที่สยามกินไฟ.com ค่ะ
อย่าง นี้ คือมันจะเดินไปหา หมาป่าแล้วมันจะนอน หมาตัวนี้มันชื่อว่า สุนัขของ จะไอ้เนี่ย มันชื่ออะไรนะ บุโกะอะไรเนี่ย มันดีครับไม่ใช่ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อันนี้เป็นเจ้าชายรองโก ที่101ไม่รู้อ่ะไม่ทราบ ดู
โลกดึกดำบรรพ์เต็มไปด้วยปริศนา
นี่ปากแหลม
ยอดเขา ก็แล้วมาลงที่ฉันทำไมเล่า
นี่ตอนที่มันอยากให้
น่าก็เลยมาปรึกษานายยังไงเล่า
อะไรโว
โลกอันแสนกว้างใหญ่นี้น่ะ น่าจะยังมีเรื่องอาถรรพ์และแดนลึกลับเหลืออยู่นะว่าไหม
ใช่เลย ถ้าเป็นโดราเอมอนน่าจะหาที่ที่ไม่มีใครรู้ได้ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
โดราเอมอน
วันหยุดฤดูร้อนปีนี้ทุกคนจะออกผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่กันเลย
เป็นเรื่องที่ได้ตัดสินใจกันไว้แล้ว นะ เข้าใจไหมโนบิ
เข้าใจไหมโนบิตะ
เฮ้ยเป็นแบบนี้ต้องเจอแดนลึกลับแน่เลยอ่อนหัดน่ะกว่าจะถ่ายทุกส่วนของโลกหมดได้คงจะมีเป็นหมื่นๆใบเลยนะพี่
อันนี้ตอนที่ เดี๋ยวเราจะสปอย ตอนที่โดเรมอน มัน ยังไงวะยังไง ไม่รู้อ่ะ โดเรมอนมัน เทียมแล้วมันจะมีตอนหนึ่ง นี่ตอนนั้นโดมันช่วยแล้ว แหมมันเจอหมาไปโกะอยู่ตรงนี้เนี่ยกำลังไส้กรอกไปให้เนี่ย นี่แล้วก็เป็นอย่างนี้ทำไมมันก็นอนท่วมอย่างนี้ใช่ไหม มันจะวิ่งมาหาโดเรมอน แล้วมันจะถามโดเรมอนว่า นี่โดราเอมอน นายทำเสร็จหรือยังอ่ะ นี่ฉันทำช่วยนะโอ้โหมีเยอะจังเลยแฮะ แล้วหมาเปโกะก็ตามมาแล้วโดเรมอนก็ถามว่า นี่โนบิตะนั่นมันหมานี่แม่เราห้ามเลี้ยงหมานะ แล้วหมาก็บอกว่าห้องห้อง แล้วโนบิตะบอกว่าเราจะทำไงดีล่ะมันตามฉันมาฉันไม่เกี่ยว ผมว่าน้องบอกอุ้ยเราจะทำไงล่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน โดเรมอนเลย จับยัดใส่แล้วบอกว่าอุ้ยนี่นายโนบิตะนายเอาไส้กรอกให้มันทำไม โนบิตะก็บอกว่า แม่แล้วบอกว่าฉันไม่รู้ พอแม่เปิดประตูมาบอกว่าอะไรเสียงก๊อกก๊อกแก๊กในตู้จ๊ะ ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ โนบิตะเลยบอกนี้ แล้วแม่ก็เป็นลมเพราะกระเป๋าตังค์หาย แล้วเขาถามว่าแม่เป็นไรครับ แล้วก็อินดึก ดูร้อนหมาจรจัดตัวนี้ก็ไปโกรธแล้วครับ มาหาตังค์ช่วย แล้วโนบิตะถามว่าแม่แม่ไวรัสไอศครีมได้เหรอทำไมไม่บอกกันเลย โอ้โถแม่อะ ฮะทำไมไม่ซื้อของผมเลยใช่ใช่ใช่ แม่เลยบอกว่าโอ้ก็โถนานๆทีน่ะ แล้วแม่ก็แสดงท่าล้มอยู่ตรงนี้แล้วหมาเปโกะมันก็ออกมาจากตรงนี้แล้วแม่ก็ดีใจและให้เลี้ยงโดเรมอนก็เอาบล็อกสามมิติออกมา นี่ ตอนนี้แหละมันไม่ใช่ตอนที่ตลกนะแต่เป็นตอนที่ ความทรงจำที่ดีที่สุดนะ อันนี้ตอนที่พ่อแม่เลี้ยงพ่อถามว่านี่โนบิตะนี่มันหมา อะไรกันเนี่ย แล้วโนบิตะว่า อันนี้คือชื่อเปโกะครับครับครับเข้ามาได้เลย พ่อก็บอกว่าไม่เลี้ยง เอาไปไว้อยู่ที่อื่นเลยไป ผมขออนุญาตปิดกล้องนะ ขออนุญาตปิดกล้อง นี่ปิดกล้องนะคะ มันก็บอกว่า ไม่นะ โนบิตะทำไมนาย แล้วแม่ก็บอกว่านี่หมาเลี้ยงหมาจรจัดไม่ได้เหรอ ฮะทำไมให้เลี้ยงก็เลี้ยงได้ครับ เราตกดึกคืนหนึ่งแล้วโนบิตะก็ฝันว่าไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วก็ฝันว่าโดนใจเอ็นต่อยมาตรงเนี้ย สปอย เอาไว้นะครับ แล้วหมาเปโกะมันก็มาหาโนบิตะ โนบิตะถามเปโกะว่านี่เปโกะ ไม่ผมมาสปอยอะ แล้วมันก็อุ้มเปโกะขึ้นมา พอตกดึกคืนหนึ่ง เปโกะมันก็ไปนั่งดูมันคิดถึงเมียมัน เอาไปเอามา แม่ก็บอกว่ากินข้าวมีมารยาทหน่อย ดูเปโกะจังเป็นตัวอย่าง แต่ตอนเนี้ย มันบอกว่า9,300,000 ใบ นี่ โนบิตะช็อกเลย โดเรมอนก็บอกว่านายหลับไปซะยาวเลยเบิดมาครับดู ล้านใบแล้วเนี่ย จะเจอไหมไปดูกันนะครับ
ตรงนี้ว่าตายจะพานี่
ได้
ที่เขาลือว่าตาย นั่นปะ
ยาพา
ก็นี่ดิ
ที่คนไปกีฬาขี่ม้าน่ะ
นะ ที่วิ่งตามสนามวิทยาพา
โอ้ยแล้วเราจะพูดกันต่อนะครับ
ที่มาอย่างองค์เนี่ย องค์น้อยเนี่ย องค์กีฬา
นี่ เราเป็นเทวรูปเดี๋ยวมาดูกัน
เพิ่นบอกว่า
เราจับขึ้นมา
เรา
แล้วหนู
ได้
จะไปหาเด็กชิซุงิ
เดี๋ยวแม่นเดี๋ยวเจ้าเอาไว้ไหนมาบอก จังหวะ บ่แม่น
นะต่อไปเราจะเปิดให้ดูเลย
หาบอกเพิ่น
Heavy Smoker Forest เหรอ
นี่แล้วมันไม่รู้ว่าคืออะไร
มันคืออะไรเหรอ จะหมายถึงป่าที่ชอบสูบบุหรี่ก็เถอะ
ในป่าที่ชอบสูบบุหรี่
นี่ส่วนหนึ่งของป่าที่มีหมอกหนามากๆจนดาวเทียมไม่สามารถถ่ายภาพมันได้ด้วยอ่ะ
หรือว่า smoker จะเป็นสูบบุหรี่
ดูนี่
จะเป็นลม
อ๋ออย่างนั้นเหรอดาวเทียมของฉันน่ะไม่มีปัญหาเรื่องหมอกนี่ ขอบใจมากนะเด็กชิซุกิ
นี้มันออกจากบ้านแบบชิซุงิไปดูต่อ
ขอบใจนะ ในที่สุดก็เจอแดนลึกลับแล้วใช่ใช่รีบไปบอกทุกคนนะแล้วก็ออกเดินทางกันตอนเช้าเลยนะไปเลย ไปเลย
ผู้ใดอยู่เพิ่นว่าเสียมันเป็นไม่รักเลย
คนจะมากันครบหรือยังนะ
ใครตาย
เตรียมตัวให้พร้อมให้หมดเลยเดินทาง
ใครตาย ไม่ใช่
ตัวอะไรนั่นน่ะอ๋อก็ต้องให้ดูเหมือนออกผจญ
ว่า
ฮะ
ภัยหน่อยดิ
เขาเจ้าอยู่กัน
เฮ้ยตัวอะไรมา
โทษทีรอนะสมัยเลยโนบิตะเออโทษทีโทษที
อยู่ไส
อุ้ย
ว้าว
นั่นหมาอะไรเนี่ย
น่ารักจังเลยชื่อเบโกะน่ะ
อยู่จะว่าเป็นลมในสนาม
เจอมันอยู่ตรงเนี้ย
บ้านที่กำลังเจ้า
ยินดีที่ได้รู้จักนะเบโกะจ้า
เลือดฝอยแตก
ท่าทางฉลาดใช้ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
ปวด
ต่างกับเจ้าของของมันเลยอ่ะ
เยอะ
ว่าไงนะ
ส่งมา
ดูของรัชกาลที่ 10
1 2 1 2 1 2คณะสำรวจเข้าแถวนับได้
1 2 3 4
5พวกนายมีแค่4คนไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้มันกำลังไปนะครับแล้วมันก็เสนอออกมาเปโกะมันบอกว่า5เองอะ
ไม่ใครนับ
ได้ยินใครพูดว่าห้าจริงๆนะ อะไรนะใจแอน
นี่บักแคมเบงพูดว่าใจแอน นายลืมนับตัวเองไว้หรือเปล่าไม่เชื่อหรอกอันนี้
นายลืมนับตัวเองไปแล้วหรือไงเล่า
ไม่ใช่
นั่นสินะฉันเป็นคนที่5นี่นานนะ ถ้าอย่างนั้นสมาชิกโดราช่วยอธิบายเป้าหมายของการสำรวจหน่อยดิ
รับทราบนะฮะเอาเลยประตูไปไหนก็ได้ จุดหมายของพวกเราคือแผ่นดินกำเนิดมนุษยชาติตั้งแต่โบราณนะฮะทวีปแอฟริกา ท่ามกลางหมอกหนาแน่นตั้งแต่โบราณกาลมีรูปปั้นคนยักษ์ปริศนาตั้งอยู่ในนั้นเน่เน่เน่ที่นั่นอาจจะมีสมบัติอยู่ก็ได้สินะ
จะปากแหลมคิดแต่เรื่องสมบัติมันก็น่าเบื่อแย่นะสิ นี่ฟังนะเป้าหมายของพวกเราก็คือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่น่าหวาดเสียวสะดือและน่าตื่นเต้นที่สุด
เอ๊ะ ถ้าให้ไปโผล่ตรงที่หมายเลยมันก็น่าเบื่อแย่
เสียวสะดือ
เพราะอย่างนั้นนะมาเดินกันเองสัก100 กิโลแล้วกันนะ ไปอีก100 กิโลจากเป้าหมาย
เปิดทำไมเปิดไปก็เจอทอง
ทุกคน พร้อมกันแล้วหรือยังล่ะแน่นอน พร้อมแล้วจ้า
ของมันแน่อยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้น เริ่มการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่กัน
นี่เลย